ยายขนมยายไม่ช้าคงมีหลานชายไว้เชย ขอผ่อนเงินดาวสักครึ่งได้ไหม รวยเมื่อไรแล้วผมจะให้หมดเลย แล้วผมจะได้ว่าที่ตำแหน่งลูกเขยอย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยแม่เอ๋ยแม่ยายใจดี
ใครมา แป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งไปอ่านชื่อกัน เอาใครอยู่ข้างนอกเข้ามาให้อ่านชื่อหน่อยเร็ว ใกล้จะจับกล่องคำถามแล้ว คุณลี คุณน้องชาลาเออ ชาลาขอเพลงมันๆใช่ไหม ได้ได้ได้จัดให้
แม่ยายครับโปรดฟัง
จัดให้เลยที่รัก เดี๋ยวลุงจัดให้ชาลา
นี้ ผมมี
ไปเดี๋ยวนี้เลย let's go
ถึงหมื่น
ไปเพลงมันๆเลยเอาขอเพลงมันๆหน่อยเร็ว เพลงไผ่มามันวะ เอาเพลงเก่าๆเก่าเก่าพูดสลิกนอตซะไปยังเราขยมเวทีไอ้ไม่ต้องไม่แอมเลยโซแอมโซแอมมา ไมเคิลแจ็คสัน เออฟังเพลงเรามันค่อยมันให้เราเต้นให้ฟัง